บ้านองุ่นสวรรยามาแล้วนะครับ ครับพามาเกี่ยวเขากันนะครับ จะพามาเกี่ยวข้าว โอ้เขางามไอ้พี่น้องเอ้ย เกียร์เนาะ มาเกี่ยว โอ้ยลมเย็นพี่น้อง
อิหยังว่าเกี่ยวข้าว
แต่ว่าเขาก็บ่ได้ถ้าแม่มันเขาบ่ล้มมันบ่ได้ก้ม มันบ่ได้ก้ม มันไม่ได้ก้ม เราไปเกิดเป็นลูกชาวนาโจ้เขาเป็นนะครับ อืมทำเอง ปลูกเองหว่านเอง กินเองครับ แต่ว่าคิดอย่างเดียวนะครับ อืมอืม คิดอย่างเดียวอืม ราคาเขาจะว่าก็ถือว่าก็โอเคอยู่นะครับปีนี้เขามันก็สิแพงอยู่นะครับโดยเฉพาะข้าวเหนียว อืม เดี๋ยวเบิ่ง โดยเฉพาะข้าวเหนียว งามแห้งครับพี่น้องเขาเขาร่องนี่บ่พอ ไม่ถึงหนึ่งไร่นะ บ่ถึงหนึ่งไร่ ไร่หนึ่งบ่ถึงแต่ว่า อ่าเบิ่งแล้วนะครับ เบิ่งแล้วน่าจะได้บ่ต่ำกว่าผม คันสิว่าตันมันก็สิ มันก็สิบ่นั่นนะครับแต่ว่า อ่าทุกปี นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ มันบ่ถึงไร่นะ มันบ่ถึงมันคันเต็มที่ก็ งานกว่าๆนะหนึ่งงานก็ประมาณ อ่า หนึ่งร้อยตาราง หนึ่งร้อยตารางวา เท่ากับหนึ่งงานสี่ร้อยตารางเมตรเท่ากับเท่ากับหนึ่งงานเนาะ หนึ่งพันหกร้อยตารางเมตรก็เท่ากับหนึ่งไร่เนาะ สี่สี่สิบหกก็หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อยตารางเมตรก็เท่ากับหนึ่งไร่นะ อันนี้มันก็สิ เงาก็สิ ประมาณสองงานครับมันเงาความเงาก็สิประมาณยี่สิบเมตร ความกว้างก็สิประมาณสิบเมตร นะครับสิบสองไปยี่สิบก็สองร้อยตาราง สองร้อยตารางวา นะครับก็ประมาณ แปดร้อยตารางเมตรนะ มันกับว่าสองงาน แต่ว่าสองงานนี่ เขาที่ ที่ได้นะครับสองงานนี่ข้าวสองงานนะไม่ใช่ว่าข้าว อันนั้นนะเขาสองงานนี่ก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบถัง เจ็ดสิบถัง เจ็ดสิบถังนะครับ ยิ่งปีนี้โอ้ นี่จะห่วงโอ้อยู่ปูหลุดเลยพี่น้อง แน่นกันอ่อนๆ นะครับ แน่นกันอ่อนๆ โอ้ยแน่นครับ มีผักกระแยงด้วยนะครับผักกระแยง นี่เขาเรียกผักกระแยง นี่นะครับนี่เขาเรียกว่าผักกระแยงนะครับมีผักกระแยงด้วยนะครับบ้านนา บ้านทุ่งบ้านนามีผักกระแยงด้วยนะครับผักกระแยง โอ้ ครับ ก็ ฝากติดตามทางช่อง อ่า ยูทูบ ด้วยนะครับผม อ่าฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับก็ กดเข้าไปกับบ้านองุ่นสวรรยากันนะครับ อ่าพิมพ์ว่าบ้านองุ่นสวรรยาทั้ง ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ครับ ก็ฝากติดตามนะครับก็อาจจะเป็นคนใหม่นะครับทาง YouTube แต่ว่าก็สรรหาสิ่งดีๆมาลงให้ ให้ได้เบิ่งกันนะครับว่าเออมันเป็นแบบไหนแต่หลักๆแล้วคือ องุ่นนะครับองุ่น คือหลักๆแล้วก็คือองุ่นนะครับที่ที่ช่อง YouTube ขึ้นมาก็ ก็เกี่ยวกับเรื่ององุ่นเพราะว่าเจ้าของปลูกองุ่นเนาะ อ่าปลูกองุ่นต่อไปก็สิ ต่อไปผมก็คิดว่าผมสิเอามาปลูกดูหม่องพื้นที่ทุ่งนามันเป็นแบบไหนนะครับอยู่นี่แหละ แต่อนาคตข้างหน้านะครับอยากจะเฮ็ดเป็นสวนองุ่นเบิ่ง จัก จักงาน นะครับจาก จากโรงเรียนหนึ่งเมืองก่อนนะครับอนาคตข้างหน้านะครับอืมแต่ร่องร่องกำลังศึกษาเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นมันสิเป็นแบบไหนนะครับ น้ำมันสิเพียงพอบ่นะครับเราต้องเปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนวิธีคิดนะครับบ่มันเสียแต่เขาเขาก็เฮ็ดพอได้กินไปนะครับ เฮ็ดผมกินไปก็เฮ็ดหลากหลายเฮ็ดพืชหลากหลายนะครับพืชหลากหลายเฮ็ดหลากหลายคือลุงตู่แล้วว่านะครับทุกสิ่งที่ลุงตู่พูดนี่มันเป็นคือ มันเป็นความจริงหมดนะครับ อ่าลุงตู่พูดนี่ คนที่ ลุงตู่เราขึ้นมาว่าอาจจะเสียแต่เขานะเขามันบ่เป็นราคากับปลูกมันบ้าง ปลูกอ้อยบ้างนะครับลุงตู่บอกขึ้นมาเป็นความจริงมั้ย นี่ศาสตร์ เศรษฐกิจพอเพียงของแท้นะครับลุงตู่ เพิ่นเรียนรู้ขึ้นมาซุมื้อนี้รัฐบาล เออองค์ลงอีกแล้วนะครับ ว่าสิบ่เรื่องรัฐบาลนะ ผมกับแปลกใจอยู่ครับว่าเป็นหยังประเทศไทยเป็นประเทศ อ่าเกษตรกรรม อ่าสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศไทยคือสินค้าด้านการเกษตรเนาะ โดยเฉพาะเขานะครับเขานี่เป็นอู่เขาอู่น้ำของโลกเลยครับผม เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลกถามว่ายอดทะลุยอด อ่าส่งออกอาจจะตกให้อาจจะแพ้เวียดนามนะครับแต่ว่าเบื้องเขาเวียดนามกับเขาไทยมันคนละเขากันเลยครับคนละเจกันเลย นะครับของเฮายังรักษาแชมป์ยังรักษาเกียรติไว้หมดนะครับ ได้ดีนะครับ เป็นอย่างรัฐบาลเขาจังบ่บ่บูมเลี้ยงเกษตรกร อืมอันนี้น่าคิดนะ อืมเขาบ่บูมเลยครับพวกเกษตรกรชาวนา นะครับรัฐบาลมันไปเฮ็ดตาสายสีฟ้าเฮ็ดสายสีม่วงสีเขียว ไปเฮ็ดตา อ่า เหมืองแร่หิน อ่าเหมืองหินเหมืองแร่นะครับ อ่าไปลงทุนเขื่อนไปลงทุนเขื่อนผลิตไฟฟ้าแล้วก็มากำหนดกฎเกณฑ์ไฟฟ้าอ่าราคาแพงให้มาขายให้ ให้พี่น้องเกษตรกร นะครับทั้งทั้งที เขาก็น่าจะเฮ็ดเรื่อง เขาบูมเรื่องเขานะครับ แต่ว่าเขาบ่เฮ็ดนะครับ เออแปลกคือกันนะครับรัฐบาลไทยนี่มันเป็นจังซี่เขาบอกว่าคันเฮ็ดไปนี่ย้านชาวนาได้ดิบได้ดี ผมก็เครียดด้วยครับเพราะนี่ผมคิดมานะ ผมคิดว่าย้านชาวนามีความหาเพราะว่า นักลงทุนรัฐบาลทุกรัฐบาลเขามาไม่ใช่คนลงทุนไม่ใช่หาผลประโยชน์นะครับ ผมบอกตรงๆเลย นะครับ เพียงจะมาหาผลประโยชน์ ซื้อเสียงนะครับสสซื้อเสียง หาผลประโยชน์บ่ครับ หาผลประโยชน์คันว่าซื้อเสียงมันสิเป็นอย่างนับสสก็เดือนหกหมื่นกว่า นะครับคันนี้เป็นกรรมาธิการกันเงินแสน อ่าเต็มที่แสนหนึ่งแสนสองหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแค่นั้นเดียวนะครับ แล้ว มันซื้อเสียงอย่างครับสี่สิบห้าสิบล้าน นี่ก็น่าคิดนะครับ อืม บ่ต้องเบ้าหรอกครับว่าบ่ซื้อเสียง ผมถามมึงนะครับถามพี่น้องมึง อ่าหม่องไหนบ่ซื้อเสียงครับซื้อหมดนะครับแต่ว่าผมบอกผมก็บ่ได้อีกพอไปยังเขาอย่าไหมปากผมอีกนะครับผมสิเน้น อ่า อันนี้แหละเขาต้อง ต่อไปต้องร่วม เกษตรกรต้อง ต้องร่วมตัวนะครับคันคันเกษตรกรร่วมตัวได้ จะประเทศชาติเจริญนะครับ อืมผมบอกว่า เอ่อรัฐบาล ไม่ใช่รัฐบาลไหนก็แล้วแต่แหละครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ อืมแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ เดี๋ยวเขามาเป็นอย่างเพียงจะมาแก้ปัญหามันเฮ็ดสิ่งไงก็ได้บ่ได้นะครับต้อง อ่าปุ๋ยคนละครึ่งเกี่ยวไร่ละพัน นี่เอาเงินจำนวนมาล่อตาล่อใจ เกษตรกร เอาเงินแค่ว่าปุ๋ยคนละครึ่ง ค่าเกี่ยว ไร่ละพันนะครับไม่เกินยี่สิบไร่ นะครับเอาจำนวนมาล่อตาล่อใจเพราะอย่าง เพราะว่าช่วงลุงตู่เราเราเฮ็ดนี่
เอา เอาขึ้นบ้านมันคู่สาเด้อเขาสิเกี่ยว เอาขึ้นบ้านมันคู่สาเขาสิเกี่ยว
ตอนช่วงลุงตู่เราเราเฮ็ดมาปุ๋ยคนละครึ่งเพราะก็เพราะว่าเราเราเห็นเกษตรกรมันอ่าช่วงที่เราเข้ามามันก็ อีกอย่างหนึ่งก็เข้ามาในการปฏิวัติเนาะถามมาปฏิวัติเฮ็ดจริงมาเฮ็ดจริง สองเฮ็ดจริงแล้วปุ๊บ ช่วงที่เรามาให้ค่าเป็น อ่าไร่ละพันก็เพราะว่าหยังก็เพราะว่าประเทศไทยมันเจอโควิด ประเทศไทยเจอโควิดนะครับ พอมาเจอโควิดปุ๊บนั่นล่ะลุงตู่ก็เลยให้เป็นจริงๆอ่ะมันบ่เป็นนโยบายที่ว่าจะให้อ่าเกษตรกรไร่ละพันหรอกนะครับเจอมาเจอโควิด เราก็เลยให้ชดเชยเบื้องต้นนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรนี่ บ่สามารถที่จะ เฮ็ดงานได้บ่มีเงิน นะครับ อืม เราก็เลยให้เป็นแบบนั้นบัดทีนี้ พอรัฐบาลต่อมาก็ รัฐบาลใดคือเก่าล่ะครับบ่สิช่วยเหลือเกษตรกร อืมช่วยเหลือชาวไร่ชาวนา ทั้งทั้งที่ว่า ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับ สินค้าอันดับหนึ่งในการส่งออกคือข้าว นะครับ ข้าวปีหนึ่งส่งออก แปดถึงเก้าล้านตัน แล้วก็ครองแชมป์มาตลอดนะครับยิ่งปีที่แล้วอินเดีย งดส่งข้าวนะครับเพราะว่าเกิดปัญหา เอ็นอยู่อินเดีย นะปัญหาแล้ง ปีนี้อินเดียเข้ามานะครับส่งออกข้าวอีกแล้วนะครับแต่ว่า ถามมากับข้าวไทยก็ยัง อ่ามีผลดีบ่ราคาดีก็ดีโอเคก็ก็ดีใจอีกส่วนหนึ่งนะครับ ดีใจอีกอยู่ส่วนหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้าวสด เป็นข้าวเจ้าหอมมะลินะ ข้าวเจ้าหอมมะลิกขหนึ่งศูนย์ห้านี่ เกี่ยวสดก็อยู่ราคาสิบสองบาทนะครับขายสดสด อืม ข้อมูลนะปัจจุบันนะครับวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่ยี่สิบอ่ะ วันนี้ที่ยี่สิบนะครับยี่สิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับข้อมูลล่าสุดจากเพิ่นก็รับซื้ออยู่ครับ เกี่ยวเขาเกี่ยวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิสดๆนะครับ อ่าเขา ก็ไปขายโรงสีก็รับซื้อความชื้นบ่เกิน ความชื้นเอ่อเกี่ยวสดนะครับเป็นข้าวเกี่ยวสดนะบ่เป็นข้าวความชื้น อ่าบ่เป็นข้าวความชื้นสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นข้าวเกี่ยวจากรถมาก็ไปขายเลย อยู่ที่ อ่า กิโลกรัมละสิบสองบาทนะครับ ตันละหมื่นสอง ก็ดีอยู่นะครับอืมช่วงช่วงโควิดตันละ แปดร้อยเอ่อตันละแปดพัน อ่าเขาเกี่ยวสดอยู่แปดบาทเก้าบาทนะครับ อันนี้อันนี้อาชีพขึ้นเริ่มต้นอยู่ สิบสองบาท แต่ว่านี่เขาก็กำลังพึ่งออกนะครับเขากำลังพึ่งออก นะครับปีเก็บเกี่ยวสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหกสิบแปด นะครับกำลังจะพึ่งจะออกนะครับ ก็ ถ้าผมเดินทางมาก็เห็น อ่าเริ่มเกี่ยวกันหลายแล้วครับอืมเริ่มเกี่ยวกัน
ร้อย แข็ง เนี่ยบัด
เริ่มเกี่ยวกันหลายแล้วนะครับ
ฮะ
แต่ว่ามีเงินน้อยบ่กัน
บ่มีแล้วมีแต่ในโทรศัพท์
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เริ่มเกี่ยวกัน เริ่มมีเกี่ยวกันหลายแล้ว นะครับก็เลยเขาช่วงนี้ก็อยู่โรงสีนะครับโรงสี ก็อยู่ที่สิบสองบาท ก็ ก็ดีนะครับคิดว่าปีนี้เขาสิแพง นะครับผมจะบอกให้นะครับ ผมจะบอกว่าเขาปีนี้ บ่ว่าข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าครับแพง นะครับข้าวปีนี้บ่ว่าข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า เขาจะราคาแพง นะครับ ปีนี้บ่ว่าข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าจะราคาแพง แต่ว่าราคาทองสิลง นะครับข้าวสิแพง ทองสิลงนะครับจำความผมไว้นะครับ แตะเก่าผมบอกบ่มีผิด นะครับ ข้าวสิแพง ข้าวเหนียวก็สิแพง ข้าวเจ้าก็สิแพงนะครับแต่ว่าราคาทองสิลดลงนะครับ อ่าจำความผู้ใดนะครับผู้ใดช่วงนี้ราคาทองก็ผันผวนนะครับอืม ผู้ใดมีทองผมแนะนำเลยครับ อ่าคันพวกท่านซื้อมาสามหมื่นนะครับเดี๋ยวนี้สี่หมื่นสามขายซะครับผม ย่อไว้นะครับ กำไรพันเท่านะครับ กำไรพันเท่าแต่ว่าคันทองผู้ใดเก็บเก่าแก่มากสิแก่บาทละ อ่าห้าพันบาทละ หมื่นเอ็ดบาทละหมื่นหมื่นห้าหมื่นหกบาทละสองหมื่น กำไรเท่าไหร่ครับ สองพันเท่านะครับหมื่นเท่านะ นะครับกำไรทบโตเฮิรน ทบต้นทบดอก นะครับ นั่นแล้ว ราคาเขา สิแพง ทองสิลงนะครับเฮ็ดจังไดก็แล้วแต่ทองบ่ถึงห้าหมื่นครับคันถึงห้าหมื่นโลกแตก ผมบอกเลยว่าทองบ่ถึงห้าหมื่น คันทองถึงห้าหมื่น โลกแตกครับ บ่ถึงหรอกครับ อืม บ่ถึงทองบ่ถึงห้าหมื่น นี่เบิ่ง จังเล่นก็บ่ถึงห้าหมื่นนะครับ
แล้ว
แต่เก่าผมเบา
เขาว่าเนาะ
บ่ผิด นะครับ จำได้บ่ครับ
ไปเรื่องปุ๊บปุ๊บว่าเราเป็นไง
อ่า สามสี่ปีก่อนโควิดนะครับ
ศาสตร์ว่า
ก่อนโควิดนะ
ที่นี่ก็ตามด้วย
ตอนนั้นทองมันผมจำได้ว่า
ข้าว
อ่าบาทละหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ทองบาทละหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท ผมวิเคราะห์ว่าทองมันสิขึ้นถึง สามหมื่นบาทนะครับ ทองสิขึ้นถึงสามหมื่นบาท
มันแต่จะก็มาสบาย
ผลปรากฏว่าไงครับ แป๊บเดียวนะครับไม่ถึงปีเลย
ไปเดี๋ยวไปเลยมาดูแบบ
ครับ ห้องทะลุขึ้นไปสามหมื่นสาม โอ้ยรับด้วยกันเป็นยังไงนะครับห้องขึ้นเห็น ขึ้น บัดนี้ก็ขึ้นมาบ่หยุดนะครับ แต่เป็นหยังคือจังบัดนี้คนเลยว่าเอ้า เป็นหยังคือจังสิขึ้นมาแล้วมันก็สิขึ้นไปแล้วมันก็สิขึ้นไปนะ อันไหนที่มันขึ้นสูงสุด ต้องเข้าใจว่าอันไหนที่มันขึ้นสูงสุด อืมมันก็สิลง นะครับมันก็สิลง นี่แหละที่ผมบอกนะครับ โอ้ยงามครับพี่น้องเอ้ยนะครับ เบิ่งนะครับ เบิ่งเขานะครับ งามแห้งนะครับมีความสุขนะครับ มีความสุขแห้งนี่เกี่ยวเขา นี่เกี่ยวเขาโอ้ยลูกชาวนานะครับลูกชาวนา นี่เกี่ยวเขาแล้วก็มีความสุข เขาแห้งนะครับเขางามนะครับ กดยองเรียกเลย งามหลาย เขาคุ้มเกียร์นะครับอีเกียอีเกียเราแตก นะครับอีเกียเราแตก ผู้ใดก็อยากได้จะพันอย่างอันนี้ นะครับ ที่เราพอเรามาปลูกก้อนมูอยู่ในอ่าวบ้านนี่นะครับพอดี พ่อมันเห็นงามนะครับงามจนมา เอามาปีแรกเจ้าของก็แทบจะ แทบจะบ่เหลือพันเลยเห็นคน นะคนจะเอามาเปลี่ยน มันงามแค่ไหน นี่นะครับ ดินแดนนี้เป็นดินแดนของ ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับอยู่เขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่เขตจังหวัดร้อยเอ็ดเขตทุ่งกุลาร้องไห้นะครับดินแดนนี้เป็นดินแดนของทุ่งกุลาร้องไห้นะครับตามคำขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดประตูเมืองงาม เรือนนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญพเวทประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพระลานชัย เขตกว้างไกลทุ่งกุลา โลกลือชาข้าวหอมมะลิ นี่ข้าวหอมมะลิครับ ข้าวหอมมะลิโลกนะครับ เป็นดินแดนของทุ่งกุลาร้องไห้ หอมมะลิโลก โอเคนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับผม ท่านชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้น้ำเลยครับผมทั้ง Facebook และ YouTube นะครับบ้านองุ่นสวรรยานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ